สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะมา อ่านเรื่องวงกตนะครับ ผมเป็นตอนที่ห้าสิบเอ็ดนะครับผมเป็นตอนกระปุกออม ออมทุกข์นะครับผมตอนต้นนะครับ เดี๋ยวตอนจบเดี๋ยวเราจะมาค่อยอ่านกันนะครับผมเพราะว่าคนไม่พอ อืม ก็เดี๋ยวเราจะไปเริ่มอ่านกันเลยนะครับผม เพี้ย เอาเงินมาพอเธอคุณ กินเหล้ามากเกิน มากกินเหล้ามากไปแล้ว เรื่องของฉัน ชอบให้ใช้กำลังมาก มากนักใช่ไหม โอ๊ย พ่อจ๋าพ่อเธอ อย่าทำอะไรแม่เลย อย่ามายุ่ง หรือแกอยากโดน หรือแกอยากโดนเทนแม่แกฮะ กีด พอเธออย่าทำอะไรลูกเลย แป๊บนึงนะครับ
กรรมและสื่อผสม
กลับมาแล้วครับผม
พุทธศักราชสองพันห้าร้อยสี่สิบ
ก็คือเมื่อกี้ผม
ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน
ผมได้ยินอ่าได้ยินเสียงอยู่อยู่หน้าห้องผมนะครับผมผมก็เลยออกไปดู
ประกอบด้วยงานจิตรกรรมประติมากรรมเชื่อมโลหะปั้นแกะสลัก
แต่ว่าไม่มีอะไรเลยผมก็เลย
งานภาพพิมพ์และเซรามิก รวมทั้งจัดแสดงผลงานฝีพระหัตถ์
คิดว่าน่าจะไม่มีอะไรนะครับผมก็เลยจะมาอ่านต่อกันเลยนะครับผม
วิจิตรศิลปินสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
ก็ อ่านต่อกันเลยนะ พอเธออย่าทำอะไรลูกเลย
และผลงาน ภาพผ่านดรศิลปินเยาวชนไทย
นี่เงินที่ฉันทำงานได้วันนี้
รวมทั้งผลงานของศิลปินระดับโลก
เอาไปให้หมดเลย
ปิกัสโซ
เฮ้อ
แอนดี้วอร์โฮ
ให้แต่แรกก็จบ
เจมส์เฟรเชอร์
แล้วจำไว้
และเฮนริกเบนิงตัน
แล้วจำไว้นะ
และผลงานที่นายกมลทัศนาชลีสร้างสรรค์ร่วมกับศิลปินอื่นๆอาทิ
ถ้าเอาเรื่องนี้ไปบอกใครพวกแกเจ็บกว่านี้แน่
นายถวัลย์กัญจนี
ไม่ต้องร้องนะลูกอดทนไว้
และนายชาลีอินทรวิจิตร
เดี๋ยวมันก็ผ่านไป
นายกมลทัศนาชลีเป็นศิลปินที่อุทิศตนให้กับการสร้างสรรค์ศิลปะอย่างต่อเนื่องเป็นเวลาถึงหกสิบปี
หนูมะปรางดูเป็นเด็กเงียบๆนะคะครูใหญ่
ได้พัฒนาศิลปะร่วมสมัยตลอดเวลา
ไม่ค่อยเล่นกับเพื่อนเลย
เป็นเอกลักษณ์ของสังคมศิลปกรรมสากลที่ยึดติด
แค่สงสัยว่าเธอมีปัญหาทางบ้านหรือเปล่า
จากศิลปะแบบประเพณีไทยในอดีต
ผมเคยลองถามเธอหลายครั้งแล้วนะ
รวมทั้งได้เผยแพร่ผลงานศิลปะไทยทั้งในประเทศและต่างประเทศ
แต่เจ้าตัวแต่เจ้าตัวก็บอกว่าไม่มีอะไร
สนับสนุนและส่งเสริมศิลปินและนักวิชาการไทย ในเรื่องการศึกษาและการหาประสบการณ์
จะไม่มีอะไรจริงๆไหมนะ
เป็นผู้ดำเนินการศูนย์ศิลปกรรมไทย
อู้หู
และสภาศิลปกรรมไทย เพื่อเผยแพร่ศิลปะไทยในสหรัฐอเมริกา
เขียวเลย โอ้ my god
ผลงานจึงผสมผสานระหว่างสองซีกโลกตะวันออกกับตะวันตก
ดีเกินไปไหม
โดยนายกมลทัศนาชลียังคงสร้างสรรค์ผลงานศิลปะ
เล่นกันไหม ไม่เอา เราไม่มีอารมณ์เล่น
ด้วยพลังความคิดที่เต็มเปี่ยมอยู่เสมอจนกระทั่งอายุแปดสิบปี
น่าเบื่อ ใครชวนอะ
สำหรับผู้สนใจสามารถเข้าชมนิทรรศการได้ที่หอศิลป์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ
ใครชวนเล่นอะไรเธอก็ปฏิเสธหมดเลย มีเรื่องอะไรหรือเปล่า
ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่
ควับควับ
สิบแปด มีนาคมนี้ เปิดให้เข้าชมทุกวันยกเว้นวันพุธ ตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิกา
เฮ้ย ลงปกตรงๆไปเลยก็ได้นะ
องคมนตรีเป็นประธานเปิดกิจกรรมของไทยพาวิเลียน
โอ้ แต่เธอดูเป็น
ในงาน International Green Week สองพันยี่สิบสี่
แต่เธอดูเป็นทุกข์นะ
ณ ศูนย์แสดงสินค้ากรุงเบอร์ลินสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี
ก็บอกว่าไม่มีอะไร แต่ฉันอยากเล่นกับเธอ ถ้างั้นเธอ
วันนี้พลเอกกัมปนาท
ถ้างั้น
รุดดิษฐ์องคมนตรีเลขาธิการและประธานกรรมการบริหารมูลนิธิโครงการหลวง
ฉันจะให้ นี่กับเธอละกัน แล้วกัน
เป็นประธานในการเปิดกิจกรรมของคูหาไทยในงาน
นี่คือกระปุกอม ทุกข์
International Green Week สองพันยี่สิบสี่
ก็เหมือนกระปุก
ซึ่งจัดขึ้นที่ศูนย์แสดงสินค้ากรุงเบอร์ลิน
ก็เหมือนกระปุกออมสิน
สหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี
ต่างกันแค่ เปลี่ยนจากเก็บเงิน
สถานเอกอัครราชทูตณกรุงเบอร์ลิน
มาเก็บความทุกข์แทน
ได้เข้าร่วมงาน International Green Week
ความทุกข์ความ เศร้าความ ความเจ็บปวดความรู้สึกอะไร
หรือไอจีดับเบิลยูสองพันยี่สิบสี่
ที่ได้
เพื่อส่งเสริมสินค้าเกษตรไทยสู่ตลาดโลก
ก็ได้ที่แย่ๆแค่พูดใส่กระปุกนี้
เผยแพร่มาตรฐานและคุณภาพผลิตผลทางการเกษตรของไทย
เธอก็จะหายจากความทุกข์เป็นเปลืองทิ้ง
รวมถึงการสร้างกระแสความนิยมด้านอาหารสินค้าและวัฒนธรรมไทย
ลองใช้ดูสิ ฮะทำไมวงกตตัวเตี้ยวะ
ในสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี งาน ไอ จี ดับเบิลยู Week
พอเธอมีความสุข
งานแสดงและจำหน่ายผลิตสินค้าเกษตรและอาหารที่ใหญ่ที่สุดในโลก
แล้วเราจะได้ไปเล่นกัน สุบสิบสุบสิบ
กิจกรรมที่จัดขึ้นในคูหาไทยในปีนี้
เฮ้ยเล่นกระต่ายขาเดียวกัน
จัดขึ้นภายใต้แนวคิด Local to Global
เล่นด้วยเล่นด้วย แล้วเล่นด้วยสิ
สะท้อนยุทธศาสตร์ชาติ
อ้าว
โดยเฉพาะประเด็นนโยบายบี
ดูนั่นสิคะครูใหญ่
ซี จี Model
น้องเล่นได้แล้ว
พัฒนาไทยให้เป็นประเทศชั้นนำด้านสินค้าเกษตร และเกษตรแปรรูปมูลค่าสูง
หนูมาบางก็ดูมีความสุขดีนี่
และการส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม
สงสัยเราจะคิดมากไป
ที่มีศักยภาพสูง
ตั้งแต่นั้น
สร้างขีดความสามารถสินค้าเกษตรสินค้าแปรรูปที่ทันสมัย
เอาเงินมาแก
เน้นผลิตภัณฑ์ที่ผลิตจากนวัตกรรมที่ยั่งยืน
แกซ่อน แกซ่อน กระปุกเงินเอาไว้นี่เอง
และรักษาสิ่งแวดล้อม
อย่านะ
และในปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ฉัน นั่นฉันเก็บไว้
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจะทรงเจริญพระชนมพรรษาเจ็ดสิบสองพรรษา
เก็บให้ลูก สุบซิบสุบซิบ
ในวันที่ ยี่สิบแปดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
โอ้ยสดใสร่าเริงเหมือนเดิมเลย
ถือเป็นปีมหามงคลยิ่งของปวงชนชาวไทย
เชงเลย ไม่
จึงได้เชิญโครงการส่วนพระองค์ต่างๆ มาร่วมจัดแสดงสินค้าในคูหาของประเทศไทยอาทิ พัดพัด ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์จากโครงการต่างๆของมูลนิธิชัยพัฒนา
แกยิ้มอะไรของแกวะ กวนนักใช่ไหม
ผลิตภัณฑ์ดอยตุงจากมูลนิธิแม่ฟ้าหลวง
พอทีได้ยินแล้ว ได้ยินแล้วก็รีบไปสิ
และผลิตภัณฑ์โครงการหลวงของมูลนิธิโครงการหลวง
คราวหน้าอย่ามากวน
ซึ่งเป็นผลสำเร็จของการส่งเสริมพัฒนาอาชีพทางเลือก ทดแทนฝิ่นแก่เกษตรกร
ตายแล้วเลือดออกนี่
ชาวภาคเหนือของไทย
แม่จะหาย
มาครบวาระเก้าสิบห้าปีในปี
แม่จะทายาให้
สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดนี้
ทายาให้นะ
ผลิตภัณฑ์ที่นำมาจัดแสดงในปีนี้จึงเป็นผลิตภัณฑ์ชุดพิเศษ
สุบซิบสุบซิบ สุบซิบสุบซิบ
ได้แก่ ชาชุด เจ็ดสิบสององศา
ขอแม่ดูหน่อย เอ๊ะ
กาแฟอาราบิก้าโครงการหลวง
แผลหายไปไหน
และหัตถกรรมจากฝีมือของกลุ่มสตรีชนเผ่า
เดี๋ยวเนาะ ช่วงนี้หนูมาปางดูแลเล
นอกจากนี้ยังมีผลิตภัณฑ์ของกลุ่มเอกชนไทยอีกหลากหลายชนิด
ดูร่าเริงมากเลยนะ นั่นสิคะ เล่นกับเพื่อนบ่อยๆตลอด
ซึ่งได้รับความนิยมจากกลุ่มผู้บริโภคในสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี
เล่น เล่นกับเพื่อนเพื่อน
ไทยคูหาไทยยังมีการสาธิตการประกอบอาหารจากผลิตผล
เล่นกับเพื่อนๆตลอดเลย แต่ดิฉันรู้สึกแปลกจังเลย
และผลิตภัณฑ์คุณภาพของไทย
อะไรอีกหรือคุณครู
เพื่อให้ผู้ที่มาร่วมงานได้ชิมและสอบถามข้อมูลเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์
ไม่รู้ ไม่รู้ว่าทำไม แต่ฉันรู้สึกว่า
ซึ่งได้รับความสนใจจากผู้ร่วมงานเป็นจำนวนมาก
ยิ่งเป็นแบบนี้ ยิ่งน่าสงสารยังไงก็ไม่รู้
โอกาสนี้องคมนตรีได้เยี่ยมชมกิจกรรมในโซนต่างๆ ของงาน International Green Week
โอ้ โอ้โอ้ come on man come on
ทั้งการจัดแสดงอาหารและเครื่องดื่มจากนานาชาติกว่า
ก็จบแล้วนะครับผม
หนึ่งร้อยสามสิบ ประเทศ การแสดงสินค้าพิเศษจากภูมิภาคต่างๆของประเทศเยอรมนี
ก็จบแล้วนะครับผมกับตอน ที่ ห้าสิบเอ็ดนะครับผมก็ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ
ซึ่งล้วนเป็นสินค้าและผลิตภัณฑ์ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม